สวัสดีท่านผู้ชมทุกคนทุกท่านนะครับผมวันนี้ก็อยู่กับผม SeeKerTV อีกแล้วนะฮะซึ่งวันนี้ก็อยู่เกม Roblox นั่นเองนะครับผมและก็อยู่ใน map ไททันนะซึ่ง map นี้คือผมได้ทำการแบบรีวิวไปนานแล้วนะครับผมแต่ว่าช่วงนั้นคือไททันมันยังออกมาไม่ครบนะครับผมในช่วงนี้ก็มาครบเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมนะมันก็ไม่รู้เหมือนกันแต่ที่ว่าผมเห็นมันคือมันอัปเดตมาแล้วนะครับผมนะฮะแล้วนี่ใครเนี่ย เป็นใครวะ โอ้ยผมกะว่าจะทำเสื้อ Roblox ขายเหมือนกันนะอันนี้ใครสนใจก็ลองคอมเมนต์มาได้นะครับผมนะฮะ เสื้อ Roblox นะอันนี้ โอเคเดี๋ยวผมยังไม่รู้เลยผมทำไม่เป็นนะฮะเสื้อในเกมเนี่ยเดี๋ยวต้องไปศึกษาเพื่อนผมอีกทีเนาะผมจะทำโง่ๆแค่โลโก้ติดแค่นั้นแหละนะครับผมนะโอเคซึ่งการแปลงร่างเอ้ยตัวอะไรวะสีชมพู โอ้ไข่วะเหี้ยฆ่าแม่งได้ปะเนี่ย เฮ้ยเอ้า โอเคนะครับผมนะฮะซึ่งที่ผมเอ้าโหตัวนั้นผมยังจำได้ตัวอะไรวะไททัน เกวียนปะยังไม่มีหัวนะฮะโอเคเรามาดูนะฮะว่ามีตัวอะไรอัปเดตเข้ามาบ้างนะครับผมนะฮะ โอเคไล่ดูทีตัวอะไรก็แล้วกัน ไททัน โอ้โหเนี่ยผมชอบการแปลงร่างของเซิร์ฟนี้มากเลยไอ้ map นี้มากคือตัวเราจะค่อยๆใหญ่ขึ้นเองฮะ อันนี้เป็นไททัน เอเลนนะครับผมนะฮะไททันโจมตีนั่นเองแรกๆผมตอนที่ผมดูเรื่องนี้แม่งตอนแรกผมก็จะเป็นไททันที่กากที่สุดนะไอ้หลังๆมาแม่งยังโกงไอ้สัตว์เลย ไอ้เหี้ย โอเค skill ยังไม่มีนะผมว่า เฮ้ยอะไรวะอ๋อกระทืบดิน F ออกจากล่างโอเค โอเคฮะตัวต่อไปอันนี้คือเอเลนน่าจะมีอยู่แล้วแต่ผมก็เลือกให้ดูก่อนก็แล้วเผื่อใครที่ยังไม่ได้ดูคลิปนั้นนะครับผมนะถ้าท่านเกาะนะครับผมอันนี้ โอเค เฮ้ยโอ้โห เห็นไททันลิงปะ เฮ้ยไททันลิงมาก่อนนี่ยังมีแค่ขนแค่ตรงไหล่เองนะฮะทำไมกูแปลงร่างนานจังวะอ๋อเสร็จละ โอ้ไททันเกาะโอ้เกาะแม่งมันดูแบบ เงาขึ้นอะไอ้เหี้ยเหมือนฮาคิเลย เครื่องฮาคิเหรอเกาะ เฮ้ยเหี้ยใครทำอะไรกูเนี่ย มาดิ มาดิ ใครวะ เฮ้ย ไอ้เหี้ยไอ้หน่วยสำรวจจะฆ่ากู เฮ้ยทำไมกูต่อยใครไม่โดนเลยวะ โอ้แปลงร่างแปลงร่าง โอเค skill กระทืบดินเหมือนกันเฮ้ยอะไรวะ เฮ้ยเอา what กด Z X C V ไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะ G ก็ไม่มีอะไรเกิดขึ้นโอเคออกจากร่างดีกว่า skill ยังไม่มีนะครับผมนะฮะ เซิร์ฟนี้ เฮ้ยผมว่าผมก็เว้นระยะไปตั้งนานแล้วนะทำไมมันอัปเดตมาน้อยอย่างวะ โอเคอันนี้คือ Colossal Titan ที่มันเขียนว่า WIP นี่คือมันยังไม่เสร็จใช่ไหมมีหลายคนบอกใช่ยังไม่เสร็จแล้วไม่สามารถเลือกได้โอ้ Colossal Titan ไททันมาหือมาเลือกไม่ได้ฮะ โอเคไททันหญิง ผมจำไม่ผิดคือมันยังเมื่อก่อนมันยังไม่มีวะ ไม่รู้ว่าผมก็จำไม่ได้เหมือนกัน โอ้ นี่ไงกูว่าแล้วเมื่อก่อนยังแปลงร่างไม่ได้ตอนนี้ก็ยังไม่ได้นะครับผมนะโอ้โห โอ้ยโอ้ยไอ้เชี่ยนี่ต่อยกูกูต่อยไม่ได้ไอ้สัสเอ้ย ไม่มีแอนิเมชั่นต่อยโอ้ โอเคโอเคออกจากร่างดีกว่าฮะ ตัวต่อไปไททันค้อนสงครามนะครับผมถ้าผมจำไม่ผิดนี่ไททันค้อนสงครามเซิร์ฟนี้เอ็มแบบนี้มันจะถือดาบนะแหวกแนวอีกแบบนึง โอ้ นี่ฮะเอ้ยถ้าที่ผมเห็นน่าจะมีแค่ไททันลิงว่าเพิ่มเข้ามาใหม่ โอ้โอ้โอ้มืด ไอ้เหี้ยกดฟันก็ยังไม่ได้เหรอเกม เอ้ยผมว่ามันก็นานมากแล้วนะที่ผมไม่ได้มารีวิวเซิร์ฟเนี้ยเอ้ยแบบเนี้ยไอ้มันกูติดเรียกเซิร์ฟเอาเป็นว่าผมเรียกเซิร์ฟก็แล้วกันนะ มันก็คล้ายๆกันแหละไอ้เหี้ย ไอ้ผมว่าผมไม่ได้รีวิวนานแล้วนะคือผมรีวิวมานานแล้วมันมีอัปเดตแค่นี้เองเหรอโอเคนะเรามาดูไททันลิงกันดีกว่าที่เราเห็นมันมีการอัปเดตนะไททันลิง โอเคฮะ เฮ้ยอะไรวะอะไรโผล่มา โอ้แปลงร่างอย่างนานโอ้ เป็นไงเล่าโหอัปเดตมานะครับผมนะไททันลิง ไอ้ผมว่า ตัวมันดูเตี้ยๆ ไอ้เหี้ยหน้ามันไม่รู้อะไอ้สัสเนี่ยไอ้เป็นตัวมันดูเตี้ยอย่างไง ปกติไททันลิงนี่มันจะสูงกว่าพวกไททันเอเลนไททันไลเนอร์อะไรพวกนี้ไม่ใช่เหรอแล้วใครมาทำอะไรกูเนี่ย เฮ้ยอย่าฆ่ากูไม่มีแอนิเมชั่นในการโจมตีอีก เฮ้ยอย่า โอ้ยโอ้แปลงร่างยัดหน้าเฉย โอเคเดี๋ยวผมจะไปเทียบให้ดูเอาเทียบมันวิ่งหนีกันไปไหนกันหมดวะ เนี่ยมันดูเตี้ยๆอย่างวะปกติมันจะตัวสูงกว่านี้นี่ เนี่ยมันน่าจะเท่าเอเลนเลยนะเอ้ยหรือสูงกว่าวะ เอ้ยเท่ากันเลย <laughs> ปกติมันต้องตัวสูงกว่าเอเลนดิ skill มีอะไรบ้าง skill ยังไม่มีอะไรนะ ไอ้เหี้ยมันมืดอ่ะผมอยากร้อนมันสว่างไอ้เหี้ยมันจะได้มองเห็นชัดๆ เรามาดู skill ก่อนดีกว่าก่อนที่จะเช้า skill Q ไม่มีแล้ว E ก็ยังไม่มีใครมาทำอะไรกูเนี่ย R ก็ยังไม่มี skill น่าจะยังไม่มีนะครับผมนะอัปเดตเข้ามาแค่ไททันลิง ไททันลิงตัวเตี้ยครับผมนะไททันลิงแคระ โอ้จบละ โอ้ผมว่าผมก็ปล่อยไว้นานแล้วแล้วมันอัปเดตนิดเดียวเองเซิร์ฟนี้ เมื่อไหร่มันจะเช้าเนี่ย เฮ้ยพระอาทิตย์เอ้ยไม่ใช่พระอาทิตย์พระจันทร์ขยับด้วยผมว่าต้องรออีก โอ้เช้าแล้วเช้าแล้วโอเค ได้เห็นแบบชัดเจนสักทีนะทุกคน <laughs> ผมอุตส่าห์แบบ ยืน AFK ไว้เลยเนี่ย โอ้ดูฮะ เฮ้ยผมว่ามันก็เฮ้ยดูเผินๆมันก็ดีอยู่นะดูดีอยู่นะครับแต่ว่าเขาเรียกอะไรยังคงความเป็น Roblox ฮะดูมือยังเหลี่ยมอยู่เลย <laughs> เฮ้ยแต่ส่วนอื่นๆผมว่าก็โอเคนะมีกล้ามมีอะไรอย่างงี้ด้วย โอ้หาเป็นวัดแต่ยังคงความเป็น Roblox ฮะมือยังเหลี่ยมอยู่แต่ถ้ามือมันไม่เหลี่ยมเป็นมือจริงๆนี่คือผมบอกเลยว่าน่าจะดูดีนะแล้วปรับให้มันสูงกว่านี้นิดนึง เอ้สุดยอดเลยวะ โอ้แต่เสียดายนะ skill ไม่มีนะครับผมนะอันนี้ โอเคแล้วก็ไปดูตัวอื่นกันบ้างดีกว่าฮะตัวอื่นก็น่าจะไม่มีอะไรอัปเดตแล้ววะโอเคเดี๋ยวลองดู โอ้ท่าล้มเอ้ยเอาไปขี้ไข่บนล้มข้างหัว <laughs> อันนี้อะไรมี donation ด้วยเหรอ ไม่มีตังค์ไอ้เหี้ย โอเค ผมไททันอันนี้ได้ไหมไปไททัน กามดีกว่าครับผมนะ อ๋อไททันกามน่าตอนนั้นก็น่าจะมีอยู่แล้วนะครับผมนะฮะโอ้โหถ้าอย่างเท่แอนิเมชันการวิ่งได้อยู่แต่ว่าไม่มีท่าโจมตีนะครับผมนะ ไอ้พวกนี้ก็ยังไม่มี skill ก็ยังไม่มีฮะ ว้าว เฮ้ยใครไปยืนเก๊กท่าว่าเฮียคิดว่าเฟี้ยวเหรอ เฮ้ยลิงก็กระโดดข้ามไม่ได้โอเคก็ยังไม่มีอะไรอัปเดตนะฮะอันนี้เดี๋ยวรีดีกว่า ดูตัวอื่น ไททัน เกวียนนะครับผมนะฮะ <laughs> ก็น่าจะเหมือนเดิมป่าวะอัปเดตมาแค่ไททันลิงตัวเดียวอะเนี่ย นี่ไงกูว่าอะไรเฮียไม่มีหัวโอ้ไม่นะ <laughs> โอ้โอ้โอ้ โอเคมีเก๊กท่าตรงนั้นมันยังไม่จบอีก โอ้เรียบร้อยนะครับเอาเป็นว่าคือมันก็มีสรุปแค่ ไททันลิงตัวเดียวนะที่อัปเดตเข้ามานะครับผมนะก็ถือว่าเป็นการอัปเดตแหละผมไม่แน่ใจว่าเขาทำเองหรือว่าเป็นโมเดลฟรีนะนี่ผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่า ชาว Roblox เขาเรียกว่านะซีเรียสเรื่องนี้กันมากนะโมเดลฟรีโมเดลไม่ฟรีฮะ ส่วนผมยังไงก็ได้ฮะกูไม่ได้สร้างครับผม <laughs> โอเคนะเอาเป็นว่าสำหรับคลิปนี้นะก็ต้องขอลาไปก่อนกันละกัน โอเค เดี๋ยวแป๊บนึง ต้องลองใช้เครื่องอุปกรณ์เครื่องย้ายสามมิติว้าว ว้าว โอ้แม่มันกว้างเหมือนกันเดี๋ยวผมลองขึ้นดูกำแพงดิ ดูข้างนอกดิโลกมาเซิร์ฟนี้ยังไม่เคยดูโลกภายนอกเลยวะ กด spacebar เพิ่มความเร็วได้โอเค โอ้โลกภายนอกซูมออกก็ได้นี่หว่า โอ้โลกภายนอกมีแค่นี้เองเหรอโอ้ โอเคนะเพื่อนสำหรับคลิปนี้นะก็ต้องขอลาไปก่อนกันแล้วกันนะครับผมได้ขี้เกียจละโอเคบายผม